สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับเราสองคนในช่องกระแตน้อย Channel ค่ะพี่น้อง มื้อนี้จานหอยหอมค่ะพี่น้อง หอยหอม หอยหอมหรือว่าหอยเอ่อหอยภูเขา หอยขี้กระต่าย เอ้ยหอยขี้กระต่าย หอยขี้ลิงมันว่ามันพาเอิ้นเนาะนี่เดี๋ยวแจ่วเอ่อแจ่วข่าค่ะพี่น้องตำแจ่วข่าใส่ข่านำมันจั่งหอม
ผักเลยผักสลัดครับ ลวกผักกันจองครับ
เออหน่อไม้ฝรั่งพร้อม เอามากินกับ
มามาครับมา
มันคือสิแซ่บ
กินหอยนำกันมื้อนี้ กินหอยกินหอย
หอยอันนี้ มันจิ้มออกมาได้เบิดอันนี้ มันกลิ่นหอม ผู้บ่มักก็สิว่า มันบ่เป็นตาแซ่บ <laughs> อื้อหือ น้ำจิ้มสุดยอด จี๊ดจ๊าด อื้อหือ
หอมหอย
มันหอมแล้วก็อัน แบบว่า มันยำมันมันมันกรุบกรุบดี อืม หน่อไม้อันนี้ก็แซ่บ อืม ข้าวร้อนยามเที่ยงมาคืออยากเหี่ย ใส่ข้าวนำมื้อนี้ อืม โอ้ จิ้มออกง่าย อืม ขนาดเราเอามาค้างไว้คืนหนึ่งแล้ว
อืมอย่างเงี้ยบ่
ยังแหยะ เราต้องเอามาปะให้มันคายขี้ออกก่อน อืม หน่อไม้อันนี้ก็หวาน เอาไปผัดเนาะคือสิแซ่บ
อืมแม่นเนาะว่า
เข้าท่า อืม
หวานหวานนะ
ปั้นข้าว <laughs> จกข้าวมาปั้น
โอ้ย
กันออกร้อนท้อง
เจียวนี่หอมข่าเทิงเปรี้ยวเทิงหวาน
<laughs>
<laughs>
ถ้าข้อยเฮ็ดมันต้องความหวานมาอันดับหนึ่ง ขมหยัง มันขมผักบ่
อืมผมผัก
ผักมันแก่มันขมบ่ กำลังว่าสิว่า อั่น นึกว่ามัน อั่น หอย อั่น ทางก้นมันขม แต่ที่จริงมันก็มีความขมอยู่น้อยน้อย
ผักสลัดนี่มันสิแก่มันสิขม
อือ หอยอันนี้มันอยู่นำป่านำภู อือ เบิ่งผักกะจอง เข้าที่แขน
อืม
ข้อยอยู่ไกลไมค์ เจ้าเว้าดังดังเอาเด้อ ออนซอนข้าว ข้าวเหนียวติดมือ <laughs>
<laughs> ก็สินึ่งใหม่อยู่
แต่พริกก็เผ็ดนะ แต่อันนั้นเผ็ดล่ะ ใส่ข่าเข้าไปอีก
ว่าสิซดบ่กล้าซด
อืม
ปานเอาบ่วงมาพร้อม
อืม จิ้มยามใดก็ออกเบิดอันนี้มันเลย เบิดทั้งก้น อืม อืม ผักขะจองลวก อืม คันทางนี่สิซอกแหน่จั่งใด
เดี๋ยวลบเดี๋ยวลบ
อืม
บ่ยากเดี๋ยวลบเอา
เปลี่ยนกันเอา อืม แจ่วมื้อนี้จี๊ดจ๊าดอีหลี
มีทุกรส เปรี้ยวหวานเผ็ด
จิ้มม่วนง่ายง่ายเลย เป็นจั่งใด <laughs> มานำตั้งอกตั้งใจคักเนาะ อื้อ ปั้นข้าว ปั้นข้าว อืม เดี๋ยวสิได้จาดเอาพุ่นเด้พี่น้อง
เงียบบ่
บ่าวกำ
โอ้ กำลังแซ่บ
แซ่บอยู่สิฟ้าวไปทางใด
กำลังแซ่บ
<laughs>
อื้อหือ
โอ้ย
ก็เผ็ดอยู่
อืม ใส่ข่า มันเอาร้อนคอ
ฮ้อน
มันว่าเผ็ดพริกแรง อืม แต่ใส่ข่ามันหอม
มันเอาเฮ็ด มันหาคือเอาฮะ
พยากรณ์มาอีกแล้ว
อือ อือ
เพิ่นมัก เพิ่นมักสิว่าแนวนี้ล่ะพี่น้อง
ฮ้อนอีหลี
อืม เป็นน่ะ เผ็ดแต่ว่ามันแซ่บเดะแจ่ว
อืมงานอยู่
กินกับหอยนี่เข้ากัน กินกับหอยหอม เอาบ่ คนจอง
บ่ได้เอาไปออมล้อมเนาะเป็นจั่งใด
แซ่บ <laughs>
<laughs> อืม
อืม อืม ผักอันจั่งขม
บางบางบางหน่อยก็แหย
ยังติดแขน เบิ่งแหน่หอยอันนี้ คันว่ามัน มันแก่เต็มที่บ่ หรือมันหลาย มันโดน <laughs> มันจนปาก
อืม
ขอบปาก อั่น แดง
เป็นจั่งใดหอยมันแซ่บหอยหอมนี่
แซ่บหลายเนาะ เทิงน้ำจิ้มนั่น สูตรเด็ดแซ่บ
อืม น้ำจิ้มนี่แซ่บอยู่มื้อนี้ได้ครบรสเขาจกบ่เข้า
อือ
ปิด
นี่ล่ะ กินแหน่
อืมเขาคือบ่ง่าย
อืม <laughs> ลืม ลืมมื้อนี้ว่าสิเปลี่ยนมุมว่าสิ อั่น ไปนั่งฝั่งนั้น ลืมคิดพ้อ ว่าสิลองเปลี่ยนมุมให้ อืม หน่วยนี้เทิงแหยเทิงมัน
<laughs>
แต่ว่าหอยหอมนี่มันแซ่บกว่าหอยเดือเดะ
ไม่เดี๋ยว
หอยเดือมันขมเนาะ
ผมผมแสบได้ไม่เดี๋ยว แสบเพื่อน
หอยอันนี้มันหอม มันหอมมัน หอมสมชื่อแล้ววะ ว่าหอยหอม อือ อะ
กำลังจะว่าผัก
<laughs>
กำลังยุบผัก
อืม แก้เผ็ด อืม อืม
มื้อนี้
เข้าติ
แกน้อยเฮ็ดฝีมือครับแจ่วมื้อนี้แซ่บ แต่ทุกรส โอ้
เอ้าเพิ่นว่าคันถ้าบ่เผ็ด <chuckles>
เทิงเผ็ดเทิงส้มเทิงหวาน
คันถ้าบ่เผ็ดมันก็บ่แซ่บดอกว่า เออ ก็ใส่อั่น บ่มันใส่อั่นข่านำมันก็เลย อั่น แบบว่ามันเผ็ด เผ็ดออกร้อนคอ ใส่ข่า ใส่ข่าใส่ขิงไปจั่งซั้น มันก็สิออกรสชาติมันก็สิออกร้อนคอเนาะ เอ้า มื้อนี้กระแตน้อยก็ขอขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชม ถ้ามักถ้าชื่นชอบจั่งใดก็ฝากกดไลก์กดแชร์คือเก่าเด้อค่ะ มื้อนี้กระแตน้อย
กระบอกกำขอลาไปก่อนนะครับเนาะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ